ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อไหวคนเดิมครับวันนี้พ่อไหวปราสาทครับเนาะ บ่มาอยู่ดอกครับเอาของมาเซ่นไหวนะครับเนาะถือว่าพี่ของกาพารวยเพิ่น ส่งเงินมาให้ในเอาของมา เซ่นไหวเพราะว่าเพิ่นถือ เลขงวดบางหันนะครับ ที่มาเอา501นะครับเพิ่นก็ถือไป หลาย หลายหลายแสนครับอยู่ไอ้ ยังก่อนนะแคนาดาบ่ครับ FC พ่อไหวอยู่ทั้ง อเมริกาเนี่ยเป็นยังไงเนาะครับคือยังเงียบเห็นเนาะ คือบ่เห็นตอบเห็นว่าจังไงมาเนาะครับเนาะถือกันบ่เนาะครับทางคุณนะถือเลขถือเบอร์กันบ่ครับบาดนี้ก็มา มื้อนี้ก็มาเซ่นไหวนะครับเด้อนำของนำหยังมา เซ่นไหวได้ตาม ที่ ได้รับปากเอาไว้เนาะครับเนาะว่าขั้นได้ออกตัวนั้นอีหลีก็ สิเอาของมาถวายนะครับเนาะแล้วก็ได้นำผลไม้รากไม้มาถวาย ตาม ที่ได้ รับปากเอาไว้ครับนี่ครับ ของเซ่นไหวของมาถวายนะครับ นำของมาถวายแล้วครับเอา อันนี้ก็เป็น ที่รับปากกันเลยครับเด้อแต่ว่าเป็น FC ของกาพาด้วยครับ FC ของพ่อไหวบ่ทันได้มีผู้ใดส่งเข้ามาครับบ่ว่า อยากให้เฮ็ดให้ก็ อยากให้เฮ็ดให้อยากให้ทำบุญร่วมกับส่งเข้ามานะครับเด้อไว้กสิเฮ็ดให้ ขาถึกถ้าโชควัฒนามีเนาะถ้าได้โชคได้ลาภนะครับเนาะ ก็ ให้ อยากทำบุญร่วมอยากให้พ่อไว้เฮ็ดหยังให้กะ คอมเมนต์เข้ามาครับพ่อไว้กะสิมาตามมาเฮ็ดให้ ถึงทีถึงทางนะครับถ้าโชคดีอยู่หันอยู่นี่แล้วเนาะ บัดนี้พ่อไว้กับเขามา เมื่อกี้นี่สิเข้าไปข้างในเลยครับเพิ่นก็ฆ่า เผาศพเผาหยังเนาะก็เลยย่างพากันมาเฮ็ดอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับหมองพี่ผีผูกข้อตายหันก็บ่ได้เข้าไปเฮ็ดดอกครับเพิ่นกำลังอยู่กันหลายคนก็เลยมาเฮ็ดฝั่งอีกฝั่งหนึ่งดึงสายสิญจน์มาครับ เอามาเฮ็ดนะครับ ก็ได้ของมาถวายตามที่ รับปากเอาไว้นะครับเนาะ ก็เลย บุกเข้ามาในป่าเพียแล้วครับเหลือบงใดก็มีแต่ป่าเนาะครับมันเป็นป่าซาเนาะครับเนาะอยู่ในนี่เนาะเป็นเสา เสาไม้เสาหยังเพิ่นปักเอาไว้นะครับมองไว้เพื่อเพิ่นฝังคนนะครับเพิ่นฝังไว้นะครับมองผีตายโหงนะครับนี่ครับเห็นเป็นเสาอยู่หันแม่นหมดเลยครับ โกโดเกเดอยู่หันเพิ่นฝังเอาไว้นะครับเนาะคนตาย อยู่นี่นี่มีแต่ผีตายโหงนะครับมีแต่คนตายโหงเพิ่นเอามาฝังนะครับเนาะ ส่วนคนตายธรรมดาเพิ่นที่เอาไปเผาครับ เพิ่นก็ที่เอาไปเผาอันคนตายโหงเนี่ยเพิ่นก็ที่มาฝังตามความเชื่อของคนโบราณสมัยเก่านะครับเพิ่นที่เฮ็ดจังสั้นครับเพิ่นว่าคนตายโหงเนี่ยเพิ่นบ่ให้เอามาเผาเพิ่นก็ต้องฝังไว้ก่อนนะครับเป็นตามความเชื่อนะครับเนาะ บาดนี้เพิ่นก็ได้ เอามาแล้วเพิ่นก็เลยมาจุดธูปครับจุดธูปเอาไว้ ก็สิขึ้นเนาะครับเนาะเฮาก็สิได้ไปเบิ่งเลขธูปสิได้ไปติดตามกันครับว่าเพิ่น สิให้ตัวใดนะครับเนาะก็เอาไปเสี่ยงโชคเบิ่งอันนี้โปรดใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อคันว่ามากก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามพอไว้ นะครับเด้อพอไว้ก็สิได้มีกำลังใจ ไปหา ตัวเลขดีๆมาฝากเนาะครับเนาะ โอ้ต้นย่อปลาตัวนี้ไหม มาเห็นต้นย่อปลาต้นหนึ่งแล้วครับ ปฏิว่าเอ้าคือว่า ให้เห็นแน่เอากับอยู่ในป่าเห็นอีหยังละมันบ่มีหยังที่เห็นหรอกครับในป่าซามันก็มีแต่ป่าเนี่ยนะครับว่า เอา นะครับเอาพอไอ้สิพาไปเบิ่งหลักกันเลยครับมันบ่มีป้ายซื้อเด้ครับมันบ่มีคือป่าซาฝรั่งนะครับอันนี้ป่าซาคนไทยขั้นเสาฝังไว้ก็ เป็น เสา ขึ้นมาซื่อๆเด้อฝังไว้จนปวกกินจนยังคุณแล้วครับมันก็หักกับก้อนลงไปหมดแล้วเนาะนี่ครับเห็นบ่ครับนี่มีต้นอันนี้ปลูกไว้ครอบนี่ครับนี่อันนี้เป็นเสาเด้อครับเด้อนี่เด้อ เสาต้นนี่เพิ่นเอามาฝังไว้ตั้งแต่พร้อมคนตายคนที่นี่ครับเอาไม้ทับไว้ครับเห็นบ่ครับนี่เนี่ย เอาไม้ทับไม้ยังไว้ครับนี่มันก็สิยั่งอยู่ลักษณะนี้แหละครับเป็นหลักฐานนะครับเนาะ เป็นหลักฐานเป็นยังไว้นะครับเพิ่นเฮ็ดไว้จังซี่นะครับหลายครับคุณกับแม่นเด้อครับข้างในกับแม่น แม่นหมดอดครับที่เสาโคโดเกเดอยู่นี่ที่แม่นหมดเด้อครับเด้อ อันนี้อยู่ในป่าสาเนาะครับเนาะ เอามาบุกป่าสาอีกเช่นเคยครับมื้อนี้ บัดนี้เฮาสิได้เลขตัวใดเฮาก็สิไปเบิ่งเลขเอาเฮาอาศัยเลขธูปเนาะครับว่าคันมันออกมา3ตัวเลขธูปตัวนี้เนาะครับ กับพ่อไว้ก็ได้บอกนะครับเด้อคันเลขตัวนี้ออกมา3ตัวพ่อไว้สิเอาเราให้ไก่ตัวมาถวาย นำมาถวายนะครับเนาะนำมาเซ่นไหว้บอกซื่อเอามาเซ่นไหว้เนาะครับเนาะบ่ได้ ขั้นออก3ตัวเนาะครับเนาะไปเฮาสิพากันไปเบิ่งครับ ไปเบิ่งอัน เครื่องเซ่นไหว้เนาะครับพอต้องได้ต้องรอให้ธูปเบิดก่อนเนาะค่อยสิไปได้ครับ ธูปเบิดแล้วค่อยสิไปได้ครับเข้าสิว่าเบิ่งเลขธูปกับบัดนี้เลขธูปที่จะจุดไว้นะครับเด้อโอ้เลขธูปก็จุดไว้คืองามแต่ครับ เอา ถ้ามันออกมาตัวนี้อีหลีหัน พ่อไว้ฉีนเอาเราให้ไกลตัวมาเด้อครับเด้อผู้ใดสิร่วมบุญกับพ่อไว้การร่วมบุญมาเด้อครับเด้อคัน ได้ออกมาตัวนี้อีหลี3ตัวนี่ครับ เอาสิมาเฮ็ดให้เนาะครับเนาะ ผีบ่มีญาติ หรือผู้ผีต่างๆที่อยู่ในป่าซ่านี่อยากกินอยากหยังกะ ให้ออกเด้อครับไปใส่เหล้าใส่น้อยก็ได้เด้อครับเด้อคันมักกะเอาไปใส่ครับ ใส่เหล้าใส่น้อยก็ได้ มักเหล้ามักน้อยนะครับเนาะได้ตลอดเดือนครับทั้งเหล้าทั้งน้อยนี่ครับ อันเลขเอียงอ่ะอยู่ทั้ง ประเทศนอกประเทศน่านมันออกทุกมือออกคงยังพอไว้กับพวกคงจักน้ำดอกครับพอไว้กับ มักตั้งแต่เลขใหญ่เท่านี่แหละหวยรัฐบาลนี่แหละคงจักเวลาออกอยู่ ออก เมื่อวันที่16กับวันที่1คงจักอยู่หรอกปันยังครับ คงจักดีปันยัง เอาอันนี้สำหรับตัวเลขตัวนี้นะครับเพื่อที่ อยู่ปราสาทบ่มีซื้อนะครับปราสาทนี่เอาปราสาทซื้อๆเดี๋ยวครับเนาะเอาว่าขึ้นซื้อว่าปราสาทนี่ละไป จักสิออกสีปราสาทหยังเนาะครับเนาะ สีปราสาทผีไตโหงบ่ครับ <laughs> คำว่าปราสาทเนี่ยครับ ปราสาทเก่าครับสมัยดั้งเดิมสมัยโบราณครับเพิ่นบ่มีเมมนะครับเพิ่นบ่ได้เผาเมมแต่ก่อนเพิ่นเขาใต้ปราสาท ขั้นบองใดเพิ่นที่เผาเพิ่นที่ไปทางไว้เพิ่นที่เป็นเอาไม้มากองไว้เฮ็ดกองฟ้อนนะครับนั่นนะเขาเอิ้นว่าปราสาทครับ ป่าช้าเก่านะครับ บัดนี้มันก็ เป็น ยังล่ะปล่อยกะ ได้เข้ามาเบิ่งครับเข้ามาครับสัมผัสแล้วก็ขนลุกยาบๆตัวดอกครับเมื่อนี้ผีบ่ได้ดึงขาครับ บ่มีคนกล้าเข้าไปนำพ่อไหวครับพ่อไหวเข้าไปข้างในครับพระอาจารย์นะครับเด้อ เข้าไปข้างในคณะอาจารย์มันดึงอยู่ครับ ดึงพ่อไหวไว้อยู่ พ่อไหวกะ ย่างเข้าไปเนาะครับเนาะย่างเข้าไปกับอาจารย์บ่มีคนกล้าเข้านำเลยมื้อนี้ บ่มีผู้ใดกล้าเข้าไปนำส่องได้ครับว่ากล้าเข้าไปในป่านำพากันย่านป่าช้า <laughs> นี่ตาพ่อไหวเข้าไปกับอาจารย์สองคนนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นเลขธูปด้วยครับเด้อ เลขธูปแล้วก็เฮาสิมาเบิ่งเลขตัวนี้ครับอีกวันนี้ นี่คือเลขผลไม้ครับที่ติดผลไม้มานะครับเนาะผัดเสียเอาไปเสี่ยงดวงได้ด้วยครับ เอาไปเบิ้งนะครับเด้อขามันเข่าเนาะครับเนาะ ขามันเข่าเขาก็เอาไปเบิ้งครับขามันได้นะครับว่าขามัก70ก็เอาไปครับ70ก็เอาไปแล้วครับเด้อ ไปเสี่ยงไปเบิ้งครับ7007ครับเนาะเอา อันนี้เป็นสถานที่ที่ในปราสาทนะครับสำหรับเลขธูปเขาก็ได้ตัวนี้ทางงามๆนี่นะครับ จัดไปครับจัดไป คันเป็นเลขไงนี่เราให้ไงโตมาได้ครับ3113 3 3223นะครับ มันจะเป็นได้เนาะครับเนาะ32ตัวมันก็เป็น2ได้ครับถ้าเอิญว่า3223แล้วก็3113มันเป็นได้นะครับเนาะ คันใดคันเป็นตัวนี้อีหลีหัน แต่อย่าลืมนะครับเด้อ มีโชคมีลาภกันทุกคนแหละก็มาทำบุญร่วมกันเนาะ เอามาให้เขากินครับเพราะรับปากเขาแล้วนะครับเนาะ รับปากเขาแล้วก็ต้องมาให้เขาเขาก็สิมีโชคมีลาภไปเรื่อยๆครับ ได้โชคได้วาสนาได้ตัวดีๆไปทุกงวดทุกงวดนะครับเนาะ ไก่บันไดก็มาเด้อครับบ่อยู่ไกลเด้อครับ บ่อยู่ไกลเด้อนี่ อยู่แถบภูเขา ใกล้ๆอำเภอเขาสวนกวางนะครับจังหวัดขอนแก่นพี่ล่ะมาบ่ไกลปานไหนเด้อครับมื้อนี้บากบันมากเขามา ในดงในป่าเนาะครับเนาะ เอาติดตามพ่อไว้ได้เลยนะครับเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อไว้เด้อครับเด้อ พ่อไว้สิพาไปเอาตัวดีๆมาให้เนาะครับเนาะ เลขเด็ดเลขดังมองได้ว่าดังๆสิ ตามมาให้สำหรับคลิปต่อไปนี่ สีผ้ากันเขาทำเด้อครับบัดนี้ สีไปขออยู่ในถ้ำเพิ่นอาจารย์สิพาไปเอาถ้ำเขาทำนะครับเนาะ เอากับสีไปขออยู่ในถ้ำคลิปต่อไปนะครับเด้อติดตามไว้นะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ให้มีโชคลาภกันทุกคนทุกคน โชค จงเกิดกับ FC พอไหวทุกคนทุกคนนะครับเด้อหวัดดีครับหวัดดีจากงามๆครับ